สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชาวเน็ตย้อนคำพูดพ่อโส หลังเงินในบัญชีแตงโมถูกโอนออกไป ย้อนคำพูดคุณพ่อโสทำเพื่อแตงโมนิดายอมเสียบ้าน เสียรถ เพื่อให้ได้ลูก จากกรณีที่มีการโอนเงินออกจากบัญชีแตงโมให้คนใกล้ชิด ชาวโซเชียลต่างสงสารแตงโมจับใจ ทำให้วันนี้โลกโซเชียลแห่แชร์ นึกถึงคำสัมภาษณ์ของพ่อโส คุณพ่อสุดที่รักของแตงโม ครั้งยังมีชีวิต เคยเล่าเรื่องราวในอดีตไว้กับทางยูนิโคลโดยได้พูดถึงเรื่องการเลิกลากับคุณแม่ของแตงโม พร้อมยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้ลูกมา พ่อโสเล่าว่าเสียเงิน เสียบ้าน เสียรถ เสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนเดียว วันที่หย่ากับแม่เขา เรื่องทรัพย์สินมาคุยกัน ขอให้ได้ผู้หญิงคนนี้มา จะแลกด้วยอะไรก็ยอม นิสัยเราลูกคนจีนไม่เคยทำงาน ต้องมาเช่าอพาร์ตเมนต์ อยู่กันสองคน เสื้อผ้าต้องซักเอง อาหารการกิน ก็ต้องเริ่มเข้าครัวทำเอง เลี้ยงลูกตัวคนเดียวไม่ได้สมบูรณ์แบบสวยงามอย่างที่คิด ทั้งนี้ เมื่อถามว่าถ้าเปลี่ยนได้จะเปลี่ยนไหม พ่อยืนยันทันทีว่าไม่เปลี่ยน เพราะว่าลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของเรา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ